สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกๆคนก็เมื่อเงินเดือนค่ะ ไม่ใช่เงินเดือนอีกต่อไปนะคะ ชื่อนางสาวสวัยพรเลิศฮิรันภาคค่ะ ชื่อเล่นชื่อหยินนะคะ ก็ปัจจุบันอายุ 30 ปีค่ะ เห็นแบบนี้นะคะ หน้าตาดีไหมคะทุกคน <laughs> หยินนะคะ จบจากมหาวิทยาลัยค่ะศรีปทุมค่ะ คณะบัญชีเอกสาขาการบัญชีนะคะ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้ว หยินยังเป็นพนักงานประจำอยู่นะคะ ก็เมื่อกี้หลายๆคนนะ ก็มีโบกไม้โบกมือมาใช่ไหมคะ ก็ถ้าให้หยินเล่าย้อนกลับไปประมาณ 8-9 ปีมันอาจจะยาวเกินไปนะคะ ตัวหยินเองเล่าแบบนี้ละกันค่ะว่าส่วนตัวหยินนะคะ ก็คือเป็นคนนึงค่ะ แล้วก็เข้าใจดีนะคะว่าการที่เราอะค่ะจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ เราจะต้องมีความสามารถที่เราเพิ่มขึ้นด้วยถูกไหมคะ ก็เลยเป็นคนนึงค่ะที่พยายามนะคะ ตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ด้วยตัวเองมาโดยตลอดนะคะ ทั้งในเรื่องของทักษะต่างๆนะคะ ที่คิดว่ามันจะเพิ่มเงินเดือนให้กับเราได้ เราก็จะทำนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือภาษาจีนนะคะ ที่หยินก็ฝึกมาโดยตลอดค่ะ ทำให้หยินนะเห็นทุกคนเห็นใช่ไหมคะ ก็ไต่เต้านะคะ จากเงินเดือน 11,000 บาทค่ะ กลายเป็น 80,000 บาทต่อเดือนได้ในระยะเวลาแค่ 7 ปีนะคะ ตรงนี้เห็นแล้วทุกคนตื่นเต้นใช่ไหมคะ ตัวหยินเองนะคะ ก็ตื่นเต้นกับเงินเดือนที่ได้นะคะ ก็คือตอนนั้นเรารู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากเลยนะ ทั้งเงินเดือนแล้วก็ทั้งงานของเรานะคะ แต่ พอรายได้ของเราเยอะๆๆขึ้นนะคะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่า ค่าใช้จ่ายของเราก็จะเยอะขึ้นตามถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถบัตรเครดิตทุกอย่างเลย แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้หยินรู้สึกว่าหยินอยากจะ up level up เงินเดือนของตัวเองให้มันเร็วๆนะคะ เป็นเพราะว่าหยินอยากจะส่งเงินให้กับที่บ้านค่ะ หยินไม่แน่ใจนะว่า <laughs> ใครนะคะที่ คิดเหมือนกันเหมือนหยินนะคะ ว่าวันนี้เราออกมาทำงาน ต่างจังหวัดนะคะ ไกลบ้านของตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่หยินอยากจะทำก็คือ ส่งเงินให้กับที่บ้านให้ได้เยอะๆ คือ เราเองอะค่ะ ก็คือแบบ เราไม่อยากให้เขาอะค่ะ ต้องคิดว่าแบบวันนี้เขาจะต้องกินอะไร เขาอยากซื้ออะไรเขาก็จะได้ซื้อ เขาอยากกินอะไรเขาก็จะได้กิน เขาไม่ต้องมากังวลว่าลูกสาวคนเนี้ย จะหาเงินได้เยอะแค่ไหนหรือว่าจะเหนื่อยไหมนะคะ ก็อันนี้ค่ะ ก็เป็นเป้าหมายที่หยินอยากทำ แล้วก็มีอีกเป้าหมายนึงนะคะ ที่หยิน ฝันไว้เลยนะคะ คือหยินอยากจะพาพ่อค่ะ กลับจีนนะคะ คือพ่อหยินนะคะ เป็นคนจีนที่เดินทางมาอยู่ที่ไทยนะคะ ประมาณ 50 กว่าปีแล้ว เขายังไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าพี่สาวเขาเลยนะคะ ที่อยู่เมืองจีน ก็ตรงนี้ค่ะ ก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่ทำให้หยินนะคะ พยายามหาเงินให้ได้เยอะๆนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ หยินก็ ได้มาเจอค่ะ เปลี่ยนอารมณ์นะคะ ตอนนี้ก็ตัวหยินเองนะคะ เมื่อก่อนตอนที่หยินเพิ่งมาเจอ Legacy แรกๆนะคะ น่ารักไหมคะทุกคน ค่ะตัวหยินก็เป็นคนนึงที่ ไม่ได้ชอบธุรกิจเครือข่ายมาก่อนนะ เพราะว่าหยินรู้สึกว่าคนที่อยู่รอบๆข้างตัวเราค่ะเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายเลยก็เลยทำให้เราไม่มีความเชื่อนะคะ จนวันนึงค่ะพี่นกคนที่เปิดโอกาสหยินนะคะก็มาเล่าเรื่องราวแบบนี้ให้หยินฟังแต่ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ค่ะหยินก็เลยมีความเกรงใจก็อ่ะฟังไปเหอะแล้วก็ไม่ได้แบบ อยากจะมารู้จากมันมากมายนะคะจนมีโอกาสค่ะได้เข้ารอบ Academy นะคะซึ่งตอนนั้นนะเอาจริงๆหยินก็ ตกใจนะคะกับผลลัพธ์ของคนที่ใช้รีบอร์นเมื่อกี้คุณคำพูดไปใช่ไหมมันคือความ Amazing ใช่ไหมเอาจริงๆหยินก็ตกใจกับผลลัพธ์ของคนที่ใช้โปรแกรมรีบอร์นเหมือนกันนะคะเพราะว่า คนคนนึงอะค่ะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าหยินขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะคะเพราะว่ามันเปลี่ยนจริงๆทั้งรูปร่างสุขภาพแล้วก็รายได้นะคะแต่พอกลับมามองที่ตัวเองนะคะตอนนั้นก็คือเพิ่งจบนี่แบบเป็นผู้หญิงใสๆนะคะน่ารักน่ารักทำงานได้ประมาณ 2-3 ปีค่ะก็เปลี่ยนมาเป็นสภาพนี้เลยนะคะทั้งแก่นะคะตอนนั้นก็คือหยินนะมามองกับตัวเองก็คือแบบ เราก็รับตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าเผอิญช่วงนั้นนะคะก็คือใกล้สิ้นปีค่ะโบนัสหยินใกล้ออกนะคะหยินจริงๆแล้วอ่ะโบนัสก้อนนี้หยินมีแพลนว่าหยินจะทำหลังคาบ้านให้กับแม่ แต่ก็เกิดความลังเลเกิดขึ้นค่ะว่าเราอ่ะจะทำบ้านให้กับแม่ดีหรือว่าเราเองอะค่ะจะเอามาต่อยอดทำธุรกิจดีโดยการที่แบบเอามาลงทุนกับตัวเองนะคะตอนนั้นน่ะตัดสินใจอยู่นานค่ะเพราะว่าดีบอลอย่างที่บอกค่ะมันก็ไม่ใช่ถูกถูกไหมคะแต่หยินเองก็มาคิดนะคะแบบ ถ้าเราอะ เอาเงินตรงนี้ค่ะไปทำหลังคาบ้านมันก็ได้แค่หลังคาถูกไหมคะแต่ว่าถ้าเราเอาเงินตรงนี้ค่ะมาต่อยอดให้เงินไปต่อเงินอีกทีนึงอะค่ะหยินก็คิดว่ามันสามารถที่จะสร้างรายได้อีกทางนึงที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเงินเดือนของหยินเลยอะค่ะหยินก็ว่ามันก็น่าจะเสี่ยงดูนะคะอาจจะได้บ้านหลังใหม่ด้วยซ้ำนะ นะคะก็เป็นคนนึงค่ะที่ตั้งใจใช้รีบอร์นะคะเป๊ะๆ 100% ค่ะเพราะรู้ตัวเองอยู่แล้วนะคะว่าหยินเองอะไม่ได้มีแบบเงินที่จะไปต่อเซตที่2นะคะก็ใช้โปรแกรมรีบอร์นแบบ 100% เลยจากน้ำหนักนะคะ55กิโลลดเหลือ50กิโลค่ะไขมันนะคะ 29% ลดเหลือ 22% ตอนนั้นก็คือหายไปไขมันหยินนะคะหายไปทั้งหมด5กิโลตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นกับตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็คนรอบๆข้างตัวหยินก็คือทั้งออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยทักเข้ามาหาหยินเยอะมากๆเลยตอนนั้นน่ะหยินก็ตอบไม่เป็นเอาจริงๆเหมือนกันเลยค่ะคนที่ใช้รีบอร์นนะคะก็จะตอบไม่เป็นก็บอกก็อาหารเสริมรีบอร์นนะแล้วมันลดไขมันได้ไงเราก็ไม่รู้นะคะตรงนี้แหละแต่ว่าจริงๆแล้วหยินก็ยังตื่นเต้นกับผลลัพธ์นะเพราะว่ามันมีคนมาทักเราแต่เราแค่ตอบยังไม่ได้แต่หยินก็มองว่า ถ้ามันทำง่ายได้ขนาดเนี้ยเราก็แค่แบบว่า ถ้าเราตอบได้เราก็น่าจะขายได้หรือเปล่าวะนั่นแหละค่ะหยินก็เลยกลับไปนะคะไปคุยกับโค้ชของหยินนะคะก็คือพี่นกค่ะกับพี่เจี๊ยบนะคะเป็นผู้เปิดโอกาสให้หยินนะคะได้รู้จักธุรกิจเลกาซี่ค่ะเป็นที่ปรึกษานะคะทั้งรูปร่างแล้วก็ธุรกิจของหยินนะคะแนะนำให้หยินเริ่มต้นง่ายๆเลยจากตัวเองเนี่ยแหละไม่ต้องไปยุ่งกับใครนะคะก็ได้เข้าไปเรียนรู้ในรอบ Academy นะคะรอบเรียนเรื่องของฟังก์ชันค่ะ แค่เราตอบได้เราก็จะขายเป็นนะคะตอนนั้นก็คือหยินอะ เริ่มตอบได้ละมีคนเข้ามาใช้กับหยินเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเดือนแรกหยินได้รายได้ 19,000 บาทเยอะไหมคะหยินว่ามันเยอะมากๆนะถ้าเทียบกับรายได้เดือนแรกที่หยินทำงานประจำนะคะเดือนที่2ได้ 14,000 เดือนที่3ได้ 17,000 หยินรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็คือรายได้อีกทางนึงนะคะแต่เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าปัญหาที่หยินเจอคืออะไร ปัญหาที่หยินเจอก็คือหยินน่ะดูแลลูกค้าไม่ได้เอาจริงๆคือลูกค้าก็หายไปคือเครดิตของเรามันก็คือเราไม่ได้รู้จักคนเยอะถูกไหมคะทีเนี้ยคนมันก็หายไปเราก็ reorder ไม่ได้พี่นกก็เลยบอกว่าหยินจริงๆแล้วอะในระบบของเรานะคะมีเครื่องมือที่ดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือว่าคู่มือในการดูแลลูกค้าแบบมืออาชีพหยินก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ต้องเข้าไปเรียนใช่ไหมเราก็ต้องเข้าไปเรียนเพราะว่าจะให้เราอะดูแลลูกค้าของเราได้เพราะว่าลูกค้าของหยินแต่ละคนนะก็คือเขาไม่ได้ตามเป้าของเราเราก็รู้สึกว่าเราอะเสียใจเราเป็นโค้ชถูกไหมคะหยินก็ไปเรียนรู้นะคะจนสุดท้ายหยินสามารถ reorder ได้ดูแลลูกค้าให้เขาอะค่ะได้ตามเป้าของเขานะคะแล้วก็แต่ละคนก็คือแบบมีความสุขแล้วก็แก้ปัญหาให้กับเขาได้ค่ะในเดือนนั้นอะหยินก็มีรายได้นะคะจาก 19,000 14,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะกระเถิบเป็น 30,000 บาทต่อเดือนเลยที่ Legacy โอนให้กับหยินนะคะตอนนั้นก็คือ นี่แหละค่ะก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่หยินได้รับจาก Legacy พาสปอร์ตเล่มแรกค่ะ ใครไปเที่ยวที่ไหนไม่รู้นะคะปกตินี่คือหยินข้ามเกาะไปเกาะช้างยังไม่เคยไปนะคะจริงๆแต่ว่า Legacy อะค่ะให้พาสปอร์ตเล่มแรกให้กับหยินนะคะหยินรู้สึกว่า ตัวเองอะโชคดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้รายได้รวมนะคะถึง 300,000 บาทต่อปีเลยนะคะในตอนนั้นค่ะก็นี่แหละค่ะแต่ในระหว่างนี้ค่ะหยินเองก็ยังทำงานประจำอยู่นะคะยังไม่ออกจากงานนะ ก็ตอนนั้นนะคะเงินเดือนหยินก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นพอสมควรนะคะตอนนั้นหน้าที่ความรับผิดชอบของหยินก็เยอะขึ้นแต่เพื่อนๆลองคิดตามหยินดูนะคะว่าถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าใครนะคะเป็นเจ้านายเขาก็คงไม่อยากจะจ่ายเงินเดือนน้อยๆถูกไหมคะเอ้ยโทษทีค่ะเขาก็คงไม่อยากจะจ่ายเงินเดือนเยอะๆถูกไหมคะเพื่อให้เราอะทำงานได้แบบ ให้เราอะทำงานได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี้ยค่ะก็ตอนนั้นนะคะหยินก็เป็นคนนึงนะคะที่แบบว่าทำงานเยอะมากๆเลยค่ะจนเจอจุดเปลี่ยนในชีวิตของตัวเองนะคะ ก็หยินเองเนี่ยทำงานตั้งแต่ 9 โมงเช้านะคะจนถึง 4 ทุ่มตลอดเลยนะ 4 ทุ่มโทษทีค่ะตอนนั้นนะทำงานนะคะก็คือ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนตลอดเลยนะคะตอนนั้นน่ะหยินพยายามที่จะแบบจัดเวลานะคะไปรอบ Academy ของหยินด้วย แต่มันมีอยู่วันนึงค่ะหยินก็ทำงานปกติของหยินเนี่ยแหละ แต่พอหยินอะลงมาจากตึกอะค่ะช้าไปแค่1นาทีอะเพื่อนๆใช่ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกอะค่ะล็อก คือล็อกตึกอะค่ะคือมันล็อกตึกจากข้างนอกตอนนั้นน่ะหยินไม่ได้คิดอะไรนะหยินไม่ได้คิดว่าหยินกลัวผีด้วยซ้ำแต่หยินคิดว่ากูจะออกไปได้ยังไงตอนนั้นน่ะลืมไปแม้กระทั่งว่ามือถือมันอยู่ในกระเป๋าหยินก็เคาะประตูค่ะจนรปภ.เดินผ่านมาก็มาเปิดประตูให้หยินได้มันเหมือนจะมันตลกนะคะแต่ว่าหยินก็ไม่ได้ตลกนะ ตอนนั้นน่ะหยินเดินออกมาก็มานั่งอยู่ตรงแถวๆป้ายรถเมล์อะค่ะก็ พูด ก็ถามตัวเองนะคะว่า เราจะทนแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน หยินเองจะทนแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนก็ตอนนั้นนะคะมีคนที่แบบหน้าพ่อหน้าแม่ก็ลอยมาหาตัวเองนะแบบ มันจะเป็นยังไงอะชีวิตเราอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าลองดูนะคะเพื่อนๆคือถ้าเราไปถึงจุดนั้นอะเราจะคิดยังไงเราจะแก้ปัญหาในชีวิตตัวเองยังไงก็หยินก็ทนไม่ได้ค่ะเอาจริงๆคือหัวหน้ายังบอกว่าหยินอะทำงานน้อยนะคะทุกคนแต่เราอะก็พยายามนะที่จะทำทุกอย่าง จนหยินเองนะคะก็ เขียนใบลาออกเลยซึ่งพอดีพอดีค่ะวิกฤตโควิดเข้ามานะคะตอนนั้นวิกฤตโควิดเข้ามาพอดีเลยก็ทำให้หยินเอง นะคะก็ถ้าหยินยังทำงานประจำอยู่ตรงนั้นหยินน่าจะแบบถูกออกเป็นคนแรกนะเพราะว่าเงินเดือนของหยินสูงนะคะแต่ว่าหยินก็โชคดีค่ะที่วันนี้หยินเองนะคะก็มี Legacy นะคะที่ยังจ่ายเงินให้กับหยินอยู่นะคะก็ตรงนี้แหละค่ะมันทำให้หยิน รู้สึกว่าตัวเองอ่ะโชคดีค่ะว่าเมื่อ2ปีที่แล้วอ่ะหยิน วางรากฐานคือวางเส้นทางในการทำรีบอร์นของหยินอ่ะมาแล้วนะคะหยินก็เลย เนี่ยค่ะหยินก็เลย คิดว่างานของ Legacy อะค่ะมันเป็นทางรอดนะคะมันไม่ใช่ทางเลือกเลยนะคะถ้าเปรียบเทียบแล้วอะค่ะว่าถ้าเปรียบเทียบหลอดไฟนะคะเหมือนกับ รายได้ของเราอะค่ะหญิงก็เชื่อว่าถ้าหลอดไฟมันดับไปหลอดนึงอะค่ะถ้าเรามีแค่หลอดเดียวนะมันก็จะมืดสนิทเลยถูกไหมคะแต่ว่าหยินอะมีหลายทางก็คือ Legacy อะค่ะคือแสงสว่างของหยินเลยนะคะ แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ค่ะชีวิตของเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณวิกฤตโควิดด้วยนะคะที่ทำให้หยินอะเข้าใจแล้วก็เชื่อนะคะว่า ในทุกๆวิกฤตอะค่ะมันย่อมมีโอกาสเสมอๆนะคะช่วง work from home ที่ผ่านมานะคะก็ทำให้ยอดธุรกิจของหยินเองนะเติบโตค่ะทั้งรายได้นะคะแล้วก็คนที่เข้าระบบค่ะก่อนที่จะมีโควิดนะคะหยินมีรายได้อยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่นบาทต่อเดือนนะคะแต่ว่าพอมีโควิดเข้ามาก็ทำให้รายได้ของหยินนะเกือบๆ 50,000 เลยทีเดียวค่ะแล้วก็คนที่เข้าระบบนะคะก่อนหน้านั้นที่มาร่วมทำโปรเจกต์ไขมันแลกเงินกับหยินนะคะแค่17คนเองแต่ว่าตอนนี้ค่ะมากกว่า40คนเลยนะคะก็ตรงนี้แหละค่ะมันส่งผลให้กับ ทีมงานเก่าแล้วก็ใหม่ของหยินนะคะเติบโตด้วยกันนะคะแต่วันนี้หยินอยากจะยก2ตัวอย่างค่ะให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าทีมงานหยินเนี่ยยังไงนะคะเป็นแบบไหนนะคะคนแรกเลยนะคะก็คือน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลเนี่ยเป็น รุ่นน้องหยินนะคะที่จบสายบัญชีมาเหมือนกันนะคนนี้เอาจริงๆรูปแรกนี่คือแบบแก่ไหมคะ <laughs> คือผัวเมินเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้คือแบบว่าผัวตามตลอดเลยแล้วก็จากน้ำหนักตัวค่ะ85กิโลแล้วเหลือ59กิโลค่ะรายได้นะคะก็คือ 20,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าแบบเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งนะคะและน้องเฟยค่ะตัวน้องเขานะคะก็คือเป็นไกด์นะคะเป็นไกด์จากเงินเดือนจากการที่เขารับทัวร์นะคะหลักแสนหลายหมื่นนะก็เหลือศูนย์เลยก็คนนี้ก็เข้ามาใช้โปรแกรมรีบอร์นค่ะน้ำหนัก66กิโลลดเหลือ53กิโลค่ะรายได้นะคะเมื่อเดือนที่แล้วก็ได้เกือบๆ 30,000 บาทเลยทีเดียวนะคะตรงนี้ค่ะทำให้หยินนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือโชคดีที่ส่งต่อ มันคือโชคดีที่ส่งต่อจริงๆนะคะที่ กลุ่มของเรานะคะมีคำว่าชีวิตที่เดินหน้าคุณค่าที่ส่งต่อนี่คือหยินเชื่อจริงๆเลยนะคะก็นี่แหละค่ะหยินก็เป็นผู้หญิงนะคะธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่อยากทำให้ชีวิตของเราอะดีขึ้นไม่ได้แตกต่างจากใครเลยนะคะ เป็นคนที่พูดไม่เก่งมาตั้งแต่แรกเป็นคนที่ไม่ชอบธุรกิจมาตั้งแต่แรกธุรกิจเครือข่ายนะคะมาตั้งแต่แรกแต่ว่าเป็นคนหนึ่งค่ะที่อยากทำทุกวันให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะคะก็นี่แหละค่ะจงอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะแต่จงกลัวนะคะว่าชีวิตที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวความโชคดีที่รีบอร์นของหยินค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครประทับใจเรื่องราวของคุณหยินยังไงปรบมือนะครับหรือว่าพิมพ์888ให้คุณหยินหน่อยนะครับให้กำลังใจคุณหยินหน่อยนะโอ้โห เมื่อกี้ผมแอบดูนะใครบางคนนั่งปาดน้ำตานะครับขี้มูกอะไรเนี่ยออกมาหมดเลยนะฮะ ก็เชื่อว่ามันคือบางทีผมเข้าใจนะมีบางคนพิมพ์มาก็คือแบบหัวอกเดียวกันเป็นหัวอกเดียวกับคุณหยินแบบเราก็ทำงาน เพื่อพ่อเพื่อแม่เหมือนกันเราตั้งใจหลายๆอย่างก็คือเพื่อคนที่เรารักเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เต้เชื่ออย่างนี้ครับว่าบางที คือถ้าเราฟังคุณหยินดีๆอ่ะแล้วถ้าใครทำ field งานประจำอยู่นะครับ เราต้องมั่นใจเลยว่าคุณหยินทำงานโคตรหนักโคตรละหนักแน่ๆเพราะว่า ทำงานประจำ7ปีอ่ะรายได้เพิ่มขึ้น700% อ่ะคือ มันเร็วมากอ่ะเพราะฉะนั้นคือคุณหยินต้องแบบทำงานหนักสุดๆจนแบบเจ้านายหรือว่าเจ้าของเห็นอะไรบางอย่างเลย up เงินเดือนงับ up เงินเดือน up เงินเดือนให้อ่ะนะเพราะฉะนั้น โอ้โห แล้วคุณหยินบอก 9 โมงถึงเที่ยงคืนผมก็นับนิ้วนะทำงานวันละ15ชั่วโมง เจ้านายบอกว่าทำงานน้อยคุณพระนะฮะ <laughs> มีคนพิมพ์มานะบอกคุณหยินว่าถ้าทำงานหนักกว่านี้คุณหยินเป็นเจ้าของแล้วแหละนะฮะไปเป็นเจ้าของดีกว่านะ ก็ฟังแล้วก็ได้แรงบันดาลใจนะครับแต่ก็เข้าใจนะว่าที่คุณหยิน ตั้งใจผลักดันตัวเองได้แรงขนาดนี้นะจากแบบเงินเดือนสตาร์ทเหมือนคนทั่วไปเลยจนมาแบบเป็น top ได้ในเวลาแค่7ปีผมเชื่อว่า ก็คงเป็นรูปที่2ของสไลด์ของคุณหยินเนาะก็คือเป็นเรื่องของครอบครัวเนาะคือผมเชื่อว่า ถ้าวันนี้เราสบายอยู่บางทีอาจจะมีคนที่บ้านเราบางคนลำบากแทนเราอยู่แล้วว่าจริงไหมครับแล้วผมว่าคุณหยินก็คงไม่คิดแบบนั้น เขาคงคิดว่าเขาคือตัวแทนของคนในครอบครัวดีกว่าที่จะเหนื่อยหนักที่สุดเพื่อให้คนที่บ้านสบาย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นกำลังใจนะครับใครเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่ใครเป็นเสาหลักของบ้านอยู่ เป็นกำลังใจให้นะครับและเต้เชื่อว่าเรื่องราวของคุณหยินเนี่ยเป็นกำลังใจให้พวกคุณเหมือนกันนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่ฟังก็คือคุณหยินนี่ถือว่ากล้าแลกเหมือนกันนะฮะแลกรีบอร์นกับหลังคาบ้านแม่เลยนะไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้น <laughs> เราลองดูนะครับคือไม่ทุกคนนะครับที่จะเริ่มต้นรีบอร์นได้แบบอย่างสะดวกสบายหรือง่ายนะครับ